เอากรี๊ดดังๆสักครั้งนะผู้ชมครับ
โอ๊ย มันชื่นใจว่ะ เพราะว่า คนเยอะเลยอ่ะ คนปากช่องมาเยอะเลยอ่ะ แกมาจากไหนกันนี่ ฮะ เออ ปากช่องเอ้ย คิดถึงฉันไหม เออเขาเนี่ยร้องหวานหวานลุย โอ้เตี๋ยว ฉันชื่อดำดงอยู่ต้องพงไพ่ไม่เคยเจอแสงสีที่สวยมากมายไม่เป็นบ้านไม่เป็นรถไม่เป็นน้ำไม่เป็นไฟคือโซตอนเย็นมันก็เส้นนู่นน่ะ อยากกลับไปเล่นเกี่ยวแค่ข้างกายไปคู่กับยาตาคู่กับยายไม่สวยไม่ใช่คุณเอฟจะตายแล้วก็แล้วก็ไม่ให้มันก็จะไม่ดีแต่ยังเจ็บมาก
สเต็ปหน่อยแม่เอ้ยนางเอ้ย เฮ้ย
เพื่อนกับมาเนี่ย อย่าเด้ออย่าเด้อ ชีวิตจะมีค่าอย่าซากก็ได้โคราช เอาไหม เห็นนังกับพวกฉันนั่นนี่ เอาไหม เดี๋ยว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 เหนือกลับบ้านไม่ได้เดี๋ยวนะ เอา เอาแหละฉันหาเรื่องให้เราเด้อ เออ ปักช่อง ฉันมาแล้วเด้อฉันมาเล่นตะบานเนี่ย ที่นี่ฉัน ไปอยู่ภาคกลางใช่ไหม ฉันก็พูดแต่เขาไม่ได้มากโดยฉันเจ็บกุกลิ้น โอ้แต่มานี่ฉันพูดสบายใจเลยเด็ เออ ฟังกันออกอยู่แล้วละเนาะ เจ้าภาพอยู่ไหนเจ้าภาพนั่นน่ะ โอ้รับแล้วเลยวะ เจ้าภาพรับแล้วเลยวะ อยากเห็นดำดงนะแท้ นี่เดดำดงมาแล้วเดนี่ รับยังเจ้าภาพรับยัง รับแล้วรับแล้วว้า เออเขาอยากเห็น
อยากเห็นดำดง
เออเขาอยากเห็นฉัน
เขาชอบ
ใช่
ชอบดำดง
นั่นเด
อยากรู้ไหมเจ้าภาพคนไหน
ไหนเรา
เสื้อขาวน่ะเจ้าภาพหมดเลย
เออเผือด เออเผือดเออเผือด เสื้อขาวเยอะแยะเออฉันไม่กล้า มันมันไรดอกแต่เขาก็ให้รางวัลนั่นนะ
เฮ้ยทำไมวันนี้ดำดงพูด ผมฟังไม่ค่อยเข้าใจ
เอา ฉันจะไปฟังอะไรรู้เรื่อง โคราชหาลิเกบันโป่งมาเล่น นะ จะแกจะไปฟังฉันอะไรรู้เรื่อง คนมันลิเกนะฟังกันไม่รู้เรื่องดอกแต่ว่า หนาเวทีนะ เออฟังกันเมิดนี่แหละรู้เรื่องกันเมิดนี่แหละ
ฟังรู้เรื่องหมดเลย
เออ
โอ้ถึงว่าสิเขาถึงหาลิเกลูกเขยโคราชมาดูนี่เอง
ก็ดี
คุณใช่ไหม ที่ไปเอาลูกเขยเข้าโคราชเนี่ย
ไม่ใช่น้องว่าฉันไม่เน้นหัวกระหมออะไรตกเดิมแม่ ฉันก็แค่ผ่านหลอนประตูชุมพล เขาไม่รู้ด่าแหละเขาไม่รู้ด่าแหละว่าเอ็งพาหลอดประตูชุมพลทำไมนั่นน่ะนะ
แล้วรอบประตูชุมพลแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นครับ
เอ้าเอ้า ก็หลอดแล้วแล้วกันเนี่ย ไปไหนไม่ไหนก็ต้องกลับโคราชแล้วเนาะ น้องแกนะฉันผาหลอดหรอก
อ๋อ
นั่นแต่ ถึงอยู่นี่อยู่อยู่แต่ฉันทุกวันนี่เด้ โอ้ยฉันก็ไป
อยู่กันทุกวันไหม
ฉัน เฮ้ย ฉันก็ว่าฉันก็ว่าฉันก็ไปนำมาจากบ้านไก่ไก่เนาะ
อือหือ
โคราชลาดหลีแม่มึงเอ้ยสามสี่ชั่วโมง
สามสี่ชั่วโมงเราไม่ไป
ไป ไปแล้วเนาะเออ ไปไม่ได้ดอกเดินว่าหัวใจฉันอยู่กันนั้น
ลิเกเลิกคืนนี้อย่าลืมนะครับ
เฮ้ยอัน
พาแฟนไปกินเยเป้ากระดกหม้อด้วยนะครับ
ว่าหรือว่า บ้านแกเรียกกระดกหมอนี่
ใช่ครับ
จ้ะ เอาย้ายเอาเถอะเอา เอา
อืม
เอาเร็วๆย้ายด้วย
หนึ่งสอง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค คุณยายไม่รู้นะเขาเลิกเที่ยง เที่ยงคืนนะไม่ใช่เลิกเที่ยงพรุ่งนี้
บ้าน
ให้
บ้านผมเขาเรียกว่ากระดกหม้อ
เบิร์ดอย่าถามน่ะ คนนั้นเนี่ยเขาก็รู้เขาในเมียงอ่ะ เขาในเมียงไปตลาดแม่กิมเฮง ไปกิน ยี่เป้าก็เดาหมอ
กระดกหม้อ
กระเดาหมอ
กระดกหม้อ
เอาฉันไม่ได้หยาบคายเด้อแต่ว่าเขาเรียกงี้จริงๆยี่เป้าก็เดาหมอ
เรียกว่าอะไรเยเป้าเลยนะ เยเป้ากระเด้าหม้อ
ใช่คือเขามันไม่ได้หยาบคายดอกบอกก่อนเขาไม่
ทำไมเรียกอย่างนั้นฮะ
เอาไปเขาเรียกงี้เอาเวลาแกยกหมอเรา
ครับผม
หมอหนมจีนแกก็ เกโกกลมโกกลมโกยเนาะ
ครับผม
อย่าเป่าเกโกกลมโกกลมโกยแกหลายขันละ เวลายกมันก็นักเรา เอื้อ
เออ
เอื้อ
เออ
เอื้อว่าไง
เออ
นี่แหละฉายายายเป่ากระเดาหมอ ดูยัง
โอเคครับถ้าอย่างนี้
เออ
แล้วถามคำสุดท้ายครับ
ไม่ อะไรอีก
ไอ้ซอยเจ็ดนี่ใช่ซ่องยายเงี่ยมไหมครับ
ไม่รู้ดีเถอะหนู สีชมพูซอยสีชมพู เขาไม่ได้เรียกส่งสึงอะไรดอกเขาเรียกซอยสีชมพู ซอยหันษา แม่เงียมพาเพลิน มือดักมา มือจะไปดักหลู่แล้วเฮ้ย ไปแล้วไปหาแฟนเรากูหน้าตาตีล้อแล้ว
เดี๋ยว จะไปก็ไปได้
ไอ้ตาน้อยๆนี่เขารอกูแล้วอะไร
จะไปก็ไปได้แต่ต้องไปแบบไม่ธรรมดา
ทำไมอะ เออ
Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea. Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea.
เล่น ฉันเล่นแต่บ้านฉันนะเนี่ยฉันอายเขาแม่ฉันเต้นอ่ะ
อ้าวงั้นถ้าชาวบ้านติดใจจัดให้อีกทีครับ
เต้น
Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea. Ay, se menea, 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 se menea la cadera, la cadera, se menea, se menea la cadera, la cadera, se menea.
ไม่เฮ้ย
Ay, se menea, se menea, se
หยุด
แม่ถูกใจ
ไปดีกว่า